สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดประวัติไมเคิล พูพาร์ต อดีตพระเอกดังหลังเสียชีวิตก่อนซึมเศร้า สอง ปี จากการเสียชีวิตของไมเคิล พูพาร์ต หรือมิเชล ชัยโรจน์ พูพาร์ต เบื้องต้นครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต และจะนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปสำหรับประวัติของไมเคิล พูพาร์ต เป็นลูกครึ่ง คุณพ่อเป็นชาวเบลเยียม คุณแม่เป็นคนไทย เป็นพี่ชายของโอลิเวอร์ พูพาร์ต เกิดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จนอายุได้ สาม ปี ย้ายมาอยู่ประเทศไทย พออายุได้ สิบสี่ ปีไปศึกษาต่อที่ประเทศนิวซีแลนด์ สำหรับผลงานในวงการบันเทิงของไมเคิล พูพาร์ต มีผลงานโฆษณาที่สร้างชื่อ เป็นงานโฆษณาเครื่องสำอางยี่ห้อหนึ่ง ถ่ายคู่กับสินิทราบุญยศักดิ์ มีผลงานถ่ายแบบผลงานละครโทรทัศน์ เช่นเรื่องเมียรายวัน คู่รักรังหนาว ส่วนผลงานการแสดงภาพยนตร์ แสดงเรื่อง สามศูนย์สาม กลัวกล้าอาฆาต รับบทบาทเป็นบาทหลวงนิวัฒน์ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แสดงละครเรื่อง สามใบไม่เถา แหวนทองเหลือง เติมรักให้เต็ม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เรื่องรักเร่เร่รักร้าง คู่รัก สันติบาล สองพันห้าร้อยสี่สิบ ชุมทางเขาชุมทอง เลือดรักเลือดริษยา สาวใช้ไฮเทค สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อย่าลืมฉัน ความรักกับเงินตรา พ่อจอมยวน แม่จอมยุ่ง พ่อไม้ทีเด็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รังหนาว สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มณีหยาดฟ้า ดอกรักบานหลังฝน มัสยา ลูกไม้ไกลต้น เขาวานให้หนูเป็นสายลับ ระเริงไฟ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงเงา อุบัติที่หัวใจ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นิราศสองภพ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็ว่าจะไม่รัก สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เจ้าสาวสลัม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รักนอกรอบ แสดงภาพยนตร์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เรื่อง กล้ากล้าหน่อย อย่ากร่อยนัก สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เรื่อง สามศูนย์สาม กลัวกล้าอาฆาต สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่อง โลงต่อตาย ผลงานมิวสิกวิดีโอ เพลงไว้ใจของอำพลลำพูน และเพลงทำใจไม่ได้ของอิทธิพลางกูล ทางทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิง ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของไมเคิล พูพาร์ตด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ